EP 9 ลูกพีชวางโทรศัพท์จากเพื่อนรักหันมามองหน้าคนที่กำลังหลับอยู่ข้างๆตน มองหน้าไม่หยุดแบบนี้ต้องเก็บค่าจ้องแล้วมั้ง คิมหันพูดโดยตาทั้งสองข้างยัดสังคงหลับอยู่ ลูกพีชสะดุ้งตกใจหงายหลังแทบตกเตียงแต่ยังดีที่มีคิมหันจับไว้ทัน เขามองหน้าลูกพีชเชิงดูอยู่นิดหน่อยลูกพีชรู้สึกเจ็บแปลบเข้าที่ข้างหลังเมื่อขยับตัวเร็วไป อะลูกพีชร้อง เจ็บเหรอขอดูหน่อยสิ คิมหันพูดหน้าเครียดคิ้วขมวดเขาลุกเคลียขึ้นมาจะพลิกตัวคนตัวเล็กดูข้างหลังแต่ก็ถูกห้ามเอาไว้ก่อน ไม่ต้องก็ได้ครับพี่คิมไปซื้อให้พีทก็พอเดี๋ยวพีททานยาเอง พีทมองคิมหันด้วยสายตาที่เขินอาย เอางั้นเหรืองั้นรอแป๊บนะเราอาบน้ำเองไหวไหมเดี๋ยวพี่อุ้มไปที่อ่าง เขาถามลูกพีชพยักหน้ารับเบาๆเป็นการตอบตกลงคิมหันอุ้มลูกพีชไปวางที่อ่างเปิดน้ำอุ่นให้เป็นการผ่อนคลายช่องทางหลังที่เพิ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์กันมาลูกพีชเขินอายอยู่เล็กน้อยไม่เคยมีใครมาทำอะไรให้เขาแบบนี้มาก่อนทำให้แก้มทั้งสองข้างเริ่มถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงระเรื่อ รอแป๊บนะเดี๋ยวพี่ไปร้านขายยาข้างล่างให้ขอบคุณครับลงไปไม่นานคิมหันก็ขึ้นมาพร้อมกับยาทาชนิดหนึ่งที่เภสัชแนะนำมาให้ประจวบเหมาะกับที่ลูกพีชอาบน้ำเสร็จพอดีเขาจึงอุ้มลูกพีชขึ้นมาจากน้ำทันที มาพี่ทาให้คิมหันพูด ไม่ต้องครับเดี๋ยวพีชทำเองง่ายกว่า ลูกพีชห้ามปรามคนใจดีที่อยากจะช่วยเขางั้นพี่ไปทำข้าวต้มให้กินดีกว่าเนอะเขาพูดเสียงอ่อนโยนและเดินออกไปคิมหันพอเข้าใจดีว่าคนตัวเล็กคงจะเขินเขาอยู่ไม่น้อย เพราะนี่เป็นครั้งแรกของลูกพีชด้วยเขาคงไม่ชินในขณะที่คิมหันกำลังทำข้าวต้มให้ลูกพีชไม่นานนักคนตัวเล็กก็เดินออกมาจากห้องโดยสวมเพียงเสื้อเชิ้ตของคิมหัน เขาลองมองหากางเกงที่พอจะใส่ได้แต่เพราะขนาดตัวที่ต่างกันอยู่มาก ทำให้เขาหาไม่ได้เลย คิมหันมองลูกพีชตาเป็นมันสายตาของคนเจ้าเล่ห์ถูกดับฝันลงทันทีเมื่อถูกคนตัวเล็กทำหน้าตาดุใส่ ใบหน้าที่งองหงิกของลูกพีชบ่งบอกได้ดีว่าไม่พอใจอยู่ไม่น้อยกับสายตาของคิมหัน หยุดเลยนะพี่คิมเขาดึงเสื้อลงพยายามปกปิดขาอ่อนแสนเนียนของตนเอง คิมหันเดินมาหาลูกพีชก่อนจะอุ้มเขามานั่งที่โต๊ะกินข้าว คิมหันโน้มใบหน้าเข้ามาจูบเขาที่ปากเล็กอีกครั้งคิมหัน เริ่มใช้มือสอดแทรกเข้าไปจับที่เอวบางพร้อมกับบีบเข้าที่สะโพกของเขาอย่างมันเขี้ยว คริ้งคริ้งเสียงริงโทนโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะทั้งสอง ลูกพีชผลักเขาออกมาก่อน จะไล่ให้ไปรับสายก่อน คิมหันหัวเสียอยู่เล็กน้อยที่มีคนมาขัดจังหวะการมีความสุขของเขามือหนาคว้าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูพบว่าเป็นแม่เขาก็กดวางสายก่อนจะกลับไปหาคนตัวเล็กที่ยังคงอยู่ที่เดิม ในขณะที่กำลังจะโน้มตัวเข้าไปจูบเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คิมหันหัวเสียหนักกว่าเดิมตัดสินใจเดินมากดปิดเครื่องไปเลย ทั้งสองเริ่มบทเพลงรักกันอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้ไม่มีอะไรมาขัดขวางทั้งสองคนได้ บทเพลงรักเนิ่นนานไปกว่าชั่วโมงกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ คิมหันปล่อยให้คนตัวเล็กนั่งกินข้าวอย่างสบายใจแล้ว เดินมาคว้าโทรกดเปิดเครื่อง ทันทีที่หน้าจอสี่เหลี่ยมฉายชัดขึ้นปรากฏว่าแม่ของเขาโทรมาหาเกือบ100 สายก่อนจะหยุดโทรเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน คิมหันรู้สึกใจไม่ดีจึงกดโทรกลับไปเพียงรอสาย ไม่นานแม่ของเขาก็รับสายทันที ฮึกคิมหันพะพ่อ แม่ของเขาพูดไม่ทันจบเขาก็พูดแทรกเสียก่อน พ่ออะไรแม่พ่อทำไม เขาตะโกนเสียงดังลั่นจนคนตัวเล็กที่กินข้าวอยู่ถึงกับสะดุ้งรีบเดินเข้ามาหาคิมหันทันที พ่อเริ่มไม่ไหวแล้วนะลูกฮึกคิมหัน ช่วยมาดูใจพ่อหน่อยได้ไหม แม่ของเขาพูดไปสะอื้นให้ไป คิมหันคุยกับแม่เสร็จเขาก็ยังคงชั่งใจอยู่ไม่น้อยว่าจะไปดีไหม ใจหนึ่งเขาก็อยากไปแต่อีกใจก็ยังคงคิดว่านี่เป็นแผนหรือเปล่าเขาเดินวนไปมาจนลูกพีชต้องเข้ามาคุยด้วย ไปเหอะพี่ถึงเขาจะทำอะไรกับพี่มาเยอะแต่เขาก็เป็นพ่อพี่นะ เขาจับมือคิมหันให้ใจเย็นลง ถ้าพี่ไม่ไปหาท่านวันนี้พี่อาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ ลูกพีชพูดตอกย้ำเขาอีกรอบ คิมหันคิดตามในสิ่งที่คนตัวเล็กพูดก่อนจะตัดสินใจไปหาพ่อของเขา โดยมีคนตัวเล็กติดสอยห้อยอตามไปด้วย เพราะเขาไม่อยากเจอพ่อคนเดียว เขาอยากจะมีลูกพีชคอยอยู่ข้างๆเขา ซึ่งลูกพีชก็ไม่ขัดและยินดีที่จะมาด้วย ลูกพีชมองคิมหันที่กำลังขับรถอยู่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่ากำลังเป็นห่วงพ่อของเขา เพียงแค่มองแป๊บเดียวลูกพีชก็รู้ได้ทันทีว่าคิมหันเป็นห่วงพ่อมากแค่ไหน ดูจากใบหน้าที่เคร่งเครียดการขับรถที่เร็วผิดปกติเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่บ่งบอกว่าคิมหันเป็นห่วงพ่อถึงที่สุด ณ โรงพยาบาล คิมหันเดินเข้าไปถามพยาบาลที่ประชาสัมพันธ์ ก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังนอนดูอาการอยู่ที่ห้อง ICU เขาเดินเข้าไปเห็นภาพตรงหน้าก็ถือว่าตกใจอยู่เล็กน้อยสายระโยงระยางถูกสอดเข้าตามตัวพ่อของเขามากมาย คิมหันมองผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่หน้าห้องดวงตาทั้งสองข้างของแม่บวมเป่งเหมือนเพิ่งผ่านจากการร้องไห้มาอย่างหนัก สองแม่ลูกมองหน้ากันทั้งสองมองตากัน พยายามกักกันน้ำตาไม่ให้ไหลลงมา ในขณะที่คิมหันเดินเข้าไปหาผู้เป็นมารดาเขาก็หวนนึกไปถึงภาพในอดีตเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องหนีออกจากบ้าน ท่ามกลางเสียงฝนตกและเสียงฟ้าผ่าพ่อและแม่ของคิมหันได้นั่งรอเขาที่โซฟาใจกลางบ้าน จากพฤติกรรมที่พ่อได้สังเกตทำให้เขาได้รู้ว่าลูกของเขาชอบผู้ชาย เขาจ้างนักสืบให้คอยสอดส่องคิมหันและสิ่งที่พบคือ คิมหันมักจะชอบให้ความช่วยเหลือแก่เด็กคนหนึ่งและคนนั้นก็คือลูกพีชเด็กที่อยู่บ้านข้างๆกันนี่เอง ตระกูลของเขาเป็นตระกูลที่พอมีหน้ามีตาในสังคมอยู่ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นแล้วจะให้มีพวกผิดเพศไม่ได้ ใจเย็นนะคะคุณลูกอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แม่นั่งอยู่ข้างๆคอยห้ามปรามเขา ใจเย็นอะไรเมื่อไหร่คุณจะเลิกให้ท้ายมันสักทีดูซิมันเสียคนหมดแล้ว พ่อคิมหันโวยวายเสียงดังลั่นสู้กับเสียงฝนตกกระหน่ำ เขาง้างมือจะตบเธอก็หยุดชะงักแล้วเอามือกลับมาอยู่ที่เดิม ในมือของเขาเต็มไปด้วยรูปถ่ายมากมายที่บ่งบอกว่าลูกชายของตนชอบผู้ชายที่เป็นเพศเดียวกัน คิมหันอย่าเพิ่งกลับมานะลูก แม่ของเขาคิดในใจแต่เหมือนฟ้าจะไม่ค่อยเป็นใจเสียเท่าไหร่ เสียงรถยนต์สี่ล้อถูกขับเคลื่อนเข้ามาจอดที่โรงรถไม่ต้องเดาก็รู้ว่านั่นคือลูกของเขาเอง แกรกเสียงเปิดประตูออกมาพร้อมกับปรากฏภาพของคิมหัน ที่ตัวเปียกอยู่เล็กน้อยเพราะเพิ่งฝ่าฝนตกวิ่งเข้าบ้านมาเมื่อครู่ คิมหันงงอยู่เล็กน้อยที่วันนี้เห็นพ่อและแม่นั่งอยู่ด้วยกันที่โซฟาใหญ่หน้าโทรทัศน์ มีอะไรเหรอพักคิมหันพูดไม่ทันจบรูปภาพมากมายถูกเขวี้ยงใส่เขาเต็มไปหมด เขาหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นรูปที่แอบถ่ายจากใครสักคนภายในรูปมีเขาและลูกพีชอยู่ด้วยกันทุกรูป เพลงเสียงกรอบรูปวาดตกกระทบพื้นอย่างแรงทำให้กระจกแตกกระจาย คิมหันหยิบมันขึ้นมาดูพบว่าเป็นรูปเหมือนของเขาที่ลูกพีชเป็นคนวาดให้โดยข้างหลังมีข้อความเขียนไว้ว่า พี่คิมหันพร้อมกับหัวใจสีแดงหนึ่งวางข้างหลังตัวอักษร พ่อพ่อทำลายของของผมทำไม คิมหันทั้งโกรธทั้งเสียใจและไม่เข้าใจว่าพ่อทำแบบนี้ทำไม มึงชอบมันเหรอพ่อตวาดถามเสียงดังคิมหันทำได้เพียงแค่เงียบยังไม่กล้าพูดอะไรออกมามาก กูถามว่ามึงชอบผู้ชายเหรอ พ่อตะคอกเสียงดังลั่นใบหน้าแดงก่ำด้วยความโมโหถ้าใช่แล้วจะทำไมพ่อจะทำอะไรผมงั้นเหรอ เขาเงยหน้าขึ้นมามองคนเป็นพ่อสายตาทั้งสองจ้องมองกันอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อกัน ไอ้พวกผิดเพศกูจะส่งมึงไปรักษา มึงต้องมีเมียเป็นผู้หญิงเท่านั้นมึงเข้าใจไหม พ่อของเขาพูดพร้อมกับชี้หน้าด่าทอคิมหันกำมือทั้งสองข้างแน่น พ่อจะทำอะไรก็ทำเหอะจะให้หมอรักษาให้ตายผมก็ไม่เลิกชอบผู้ชายหรอก พ่อของเขาหายใจฮืดฮาดอกกระพือแรงมากขึ้น คิมหันหันหลังให้พ่อแล้วก้มลงเก็บรูปทั้งหมดขึ้นมา ในขณะที่เขากำลังจะเดินกลับไปที่ห้องพ่อของเขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาแล้วขว้างใส่ แม่พยายามจะคว้ามือของพ่อเพื่อห้ามแต่ก็ไม่ทันเอาเสียแล้ว คุณอย่า ตุบ โอ๊ย คิมหันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แก้วใบนั้นถูกหัวของเขาเต็มๆ เขาใช้มือข้างซ้ายที่ยังคงว่างอยู่แต่ลงบนแผลแล้วเอาออกมาดูพบว่ามีเลือดไหลออกมาเล็กน้อย เขาขบกรามแน่นโกรธและโมโหพ่อของเขามาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาพยายามจะให้อภัยพ่อเพราะเห็นแก่แม่แต่ดูเหมือนวันนี้เขาคงจะทำใจให้เป็นแบบนั้นไม่ได้แล้ว ถ้าจะเหี้ยแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นมันหอนอกพ่อคน ไปเป็นพ่อของหมาก็ยังทำไม่ได้เลยมั้งหมามันยังรักลูกมันมากกว่าพ่ออีก คิมหันพูดจบก็เดินกลับขึ้นห้องทันทีเขาไม่หันกลับมามองปฏิกิริยาของพ่อเขาเลยสักนิด ไอ้ลูกเวรไอ้ลูกสะพีมึงกล้าด่ากูเหรอ พ่อของเขาส่งเสียงด่าทอเกรี้ยวกราดพยายามจะตามไปลงโทษลูกชายแต่ถูกภรรยากอดเอาไว้ คุณครับพอได้แล้วลูกไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณหรอก เพราะเธอใช่ไหมที่สั่งสอนลูกไม่ดีลูกถึงได้เป็นแบบนี้ พ่อของคิมหันหันมาจ้องหน้าภรรยาตัวเอง จากนั้นก็ระบายความโกรธทั้งหมดลงที่เธอ คิมหันรีบปิดห้องนอนน้ำตาไหลพรากด้วยความเสียใจ เขาไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว จากนั้นก็โทรศัพท์หาเพื่อนสนิทอย่างบอส ก่อนจะบอกว่าอาจจะขอพักอาศัยอยู่ด้วยสักเดือน บอสที่พอจะเข้าใจสถานการณ์ของเพื่อนก็ไม่เคยปฏิเสธ กูเก็บของเสร็จจะไปหา คิมหันออกมาจากบ้านที่เต็มไปด้วยความหม่นหมอง ขับรถยนต์ออกจากบ้านหลังนี้ไปเลยทันที พอสักทีกับชีวิตที่เฮงซวยลาจากกันสักที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาแทบไม่เคยกลับไปที่บ้านเลย ประจวบเหมาะกับที่เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยพอดีทำให้ง่ายต่อการใช้ชีวิตขึ้นมาหน่อย เขาหางานทำและยังโชคดีที่ตอนอยู่ที่บ้านนั้น เขายังพอเงินเก็บอยู่บ้าง จนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปแม่ของเขาได้ติดต่อมาอีกครั้ง คิมหันมาหาแม่หน่อยได้ไหมลูกเจอกันที่ห้างก็ได้ แม่ของเขาขอร้องให้ไปพบคิมหันที่เป็นห่วงแม่อยู่ภายในใจ จึงลังเลอยู่เล็กน้อยก่อนจะตอบตกลง เขามาหาผู้เป็นแม่ที่ร้านอาหารร้านใหญ่แห่งหนึ่ง ชื่อคนที่จองร้านก็เป็นแม่ของเขาเอง คิมหันงงอยู่เล็กน้อย เพราะปกติแม่ของเขาไม่ค่อยชื่นชอบร้านแบบนี้เสียเท่าไหร่ คิมหันเดินตามพนักงานเข้าไปในร้านที่เดินตรงไปในทางห้อง VIP ทำไมแม่ต้องจ้องห้อง VIP ด้วยล่ะเขาคิดในใจ คิมหันรู้สึกตรงใจแปลกๆแต่ก็ยังคงเดินตามพนักงานไปจนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องนั้น ห้องนี้เลยค่ะคุณลูกค้า พนักงานบอกก่อนจะเดินออกไป คิมหันเปิดประตูเข้าไปภายในห้องแล้วพบว่าภายในห้องนั้นเต็มไปดูผู้คนมากมาย ถ้าจะให้เดาคงจะเป็นการดูตัวเสียมากกว่า นี่มันอะไร คิมหันถามเสียงเข้มสีหน้าบึ้งตึง ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบเมื่อเห็นผู้มาเยือน พ่อของเขาบอกให้มานั่งข้างผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาสวยดูแล้ว อายุก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกัน แม่ของเขาเห็นท่าไม่ดีจึงลุกออกมาจากเก้าอี้แล้ว พาคิมหันไปนั่งที่โต๊ะ เขาสลัดตัวแม่ของเขาออกเมื่อเธอพยายามจะมาจับเขา คิมหันมองแม่อย่างไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอทำเขาเป็นห่วงเธอ จึงได้ยอมออกมาหา ถ้าหากรู้ว่านี่เป็นแผนของพ่อเขาคงไม่มีทางออกมาอย่างแน่นอน แม่เลือกแล้ว ใช่ไหมว่าจะอยู่ข้างพ่อ เขากดเสียงต่ำ มองผู้เป็นแม่ถามให้มั่นใจอีกครั้ง หันหน้าไปมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง คิมนั่งลงเถอะนัก แม่ของเขาจับมือคิมหันไว้แน่นเธอส่งสายตาที่เหมือนกับว่าไม่สามารถเลือกอะไรได้ แม่เลือกเองนะ เขาสลัดมือของแม่ทิ้งหันไปมองหน้าผู้เป็นพ่อโดยมีน้ำตาคลออยู่เล็กน้อย พ่อมองเขาด้วยสายตาที่แข็งกระด้าง และจังหวะนั้นเองที่ทำให้เขาได้รู้ว่าพ่อไม่เคยจะห่วง หรือคิดจะทำความเข้าใจเขาเลย คิมอย่าเสียมารยาทนั่งลง พ่อสั่งเสียงดุ ผมกับพ่อเราไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกชีวิต ผมเลือกเองได้ สิ้นเสียงพูดของเขาคิมหันหันหลังเดินออกจากห้องโดยไม่สนใจเสียงเรียกหรือด่าทอจากผู้เป็นพ่อและแม่ ไอ้ลูกเวรมึงกลับมาเดี๋ยวนะ ไอ้ชั่วจะไปตายที่ไหนก็ไปกูไม่มีลูกสะพีอย่างมึง หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้ กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมนติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับ ขอบคุณครับ